ที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับเปิดตัวโครงการ Telemedicine ครับให้การปรึกษาผู้ป่วยโดยไม่ต้องเดินทางมาพบแพทย์เฉพาะทางที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ครับ นายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นายแพทย์จักรชัยติตตบุตรผู้อำนวยการโรงพยาบาลเทพรัตน์ เวชานุกูลเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษาพร้อมผู้แทน AIS นะครับและหัวเว่ยยีประเทศไทยจำกัดนะครับ
ค่ะร่วมกันเปิดตัวโครงการ Telemedicine หรือการแพทย์ทางไกล ระหว่างคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่กับโรงพยาบาลเทพรัตน์เวชชานุกูล เฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษาอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ตั้งในพื้นที่ห่างไกลประชาชนเดินทางมารับการรักษาด้วยความยากลำบากนะคะ โดยหลังจากผู้ป่วยจำหน่ายออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่จะมีความยากลำบากในการปรึกษาเคสผู้ป่วยกับแพทย์เฉพาะทางในจังหวัดเชียงใหม่ ประกอบยุทธศาสตร์ของคณะแพทยศาสตร์ก็คือเรื่องของ Digital Hospital ค่ะ และ Telemedicine ในการนี้ผู้แทนบริษัทเองนะคะได้มอบอุปกรณ์ให้กับทางโรงพยาบาล เพื่อที่จะนำไปใช้ในโครงการต่อๆไปด้วยค่ะ
ซึ่งในงานนะครับมีการสาธิต Telemedicine ครับในการติดตามผู้ป่วยเส้นเลือดหัวใจตีบครับซึ่งรับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่มาแล้วขณะนี้รับการรักษาต่อเนื่องที่โรงพยาบาลเทพรัตน์เวชชานุกูลซึ่งทำให้ผู้ป่วยไม่ต้องเดินทางมาที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ซึ่งทางแพทย์ทั้งสองโรงพยาบาลสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลวินิจฉัยและติดตามการรักษาได้อย่างรวดเร็วสะดวกทั้งผู้ป่วยและทีมแพทย์โดยผู้ป่วยและญาตินะครับมีความพึงพอใจครับเนื่องจากที่ไม่ต้องเดินทางมาจากอำเภอแม่แจ่มเข้าตัวเมืองเชียงใหม่และการติดตามรักษามีประสิทธิภาพใกล้เคียงกัน
ค่ะ